เรามาอยู่ด้วยกันต่อชั่วโมงที่ 3 นะครับกับผมต้นธนสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไว้เมื่อปลายชั่วโมงที่แล้วนะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาอยู่กับเราด้วยนะครับในช่วง K-pop Fandom ของเรานะครับขอเสียงต้อนรับน้องๆ egao ด้วยครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เย้ให้น้องๆแนะนำตัวแล้วทักทายชาว Mellow กันหน่อยครับทีละคนเลยครับ
สวัสดีค่ะแนว egao ค่ะ
เย้สวัสดีค่ะชาชา egao ค่ะ
สวัสดีค่ะตาล egao ค่ะ
สวัสดีค่ะก้อย egao ค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ egao ค่ะ
เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mellow ของเรานะครับ ก็ก่อนจะมาพูดเรื่องเพลงนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับน้องๆกันสักเล็กน้อยเนาะก็น้องๆ egao นะครับหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่ามาจากการแข่งขันรายการ Last Idol Thailand นะครับก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเข้าไปแข่งขันกันได้ยังไงครับ
อืม
ค่ะ
อืม
เริ่มจากชาชาก่อนไหมคะ
ได้ค่ะก็ตอนแรกนะคะเห็นใบสมัครค่ะใน Facebook แล้วก็เป็นของคือใบสมัครมันจะมีเขียนว่าถ้าไม่มีความฝันก็คงไม่เจ็บปวดแล้วหนูชอบคำนี้มากที่อากิโมโตะซังเขียนไว้ค่ะก็เลยรู้สึกอยากสมัครเข้ามาค่ะ
มันโดนใจเราเลยใช่ไหมตรงนี้เราก็เลยรู้สึกแบบเราต้องสมัครละ
ใช่มันจี๊ดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคน้องๆคนอื่นเป็นไงบ้างครับ
เหตุผลดีจังเลยอะ
คนอื่นบอกว่าเครียดแล้วนะไม่รู้จะตอบอะไรเลย
ใช่เหตุผลดีจังเลยหนูรู้สึกว่า อยากมีเงินใช้ค่ะ
อันนั้นก็เป็นเหตุผลที่ถูกต้องเลยลูก
ใช่ ใช่เราก็ต้องบอกว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเป็นสิ่งที่ชอบด้วยรู้สึกว่าเอ้ยอยากทำอะไรแบบสิ่งที่ชอบเลยก็เลยแบบว่าลองมาสมัครดูค่ะ
ของตานะคะก็อายุยังถึงเกณฑ์ค่ะ ถ้าที่อื่นนี้ก็อาจจะเกินแล้ว แต่ว่ามีประโยคนึงของอากิโมโตะซังเหมือนกันที่ชอบก็คือไม่ว่าใครก็เป็นไอดอลได้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโดนใจกับคำนี้มากก็เลยมาสมัครที่นี่อะค่ะ
อืม แสดงว่าเราโตสุดในนี้ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
15ยัง 15 อยู่ค่ะ
บอกอายุแค่สิบ
15 15
ยัง 15
15นี่คือโตสุดแล้วเหรอ
15มา10 ปีแล้ว
อ๋อโอเค พี่กำลังจะเดินออกมาจากตรงนี้เลยอะถ้าน้องว่า15แล้วคือโตที่สุดในนี้อะไรอย่างเงี้ย อีกสองคนที่เหลือว่าไงครับ
ค่ะของก้อยนะคะก็คือเห็นแบบโปสเตอร์เหมือนกันค่ะที่แบบเชิญชวนให้มาสมัครก็เลยไปศึกษาไปดูรายการเลยไปดูจนจบเลยแล้วก็ไปฟังเพลงด้วยแล้วก็ชอบเพลงของทาง Last Idol ญี่ปุ่นมากๆเลยก็เลยสมัครเข้ามาเพราะว่าอยากทำเพลงแบบนี้เหมือนกันบ้างค่ะ
อืม
อืม
ของหนูก็เหตุผลเดียวกับแนวเลยค่ะอยากได้ตังค์
อันนั้นน่าจะเหตุผลทุกคน
เราเล่นเราเล่นชอบร้องเพลงชอบเต้นค่ะก็เลยรู้สึกแบบตอนนั้นก็ไล่หาออดิชั่นทุกที่เลยแล้วก็มีที่นี่ที่เป็นหนึ่งในนั้นที่ออดิชั่นไปค่ะ
ร้อนเงินเราเล่น
โอเคครับทีนี้น้องๆก็แต่ละคนก็อยากจะมาเข้ามาเป็นไอดอลเนาะทีนี้ก็ถึงเลือกที่จะเข้ามาประกวดกันถูกไหมครับทีนี้อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีไอดอลเป็นของตัวเองไหมก่อนที่แบบใครที่เป็น inspiration ให้เราแบบตัดสินใจที่จะแบบจะมาเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
โอ้ใครก่อนดีพี่ตันก่อนนะ
ม
<laughs> พี่ตาลก็ จริงๆไม่มี inspiration ให้มาเป็นไอดอลนะคะ แต่ที่เป็นไอดอลของพี่ตาลก็ยังคงเป็นพี่มันมุกเหมือนเดิมค่ะ
อ่า
มันหนูเป็นคนที่สวยเก่งแล้วก็แบบว่าตั้งใจทำงานทำการบ้านดีมากเหมือนขายวิญญาณให้การเป็นไอดอลไปแล้วค่ะ
ใช
สุดย่อดมาก่
ใช
ใช่
คารวะ
ก็ ของหนูนะคะไอดอลที่หนูชอบอยู่ญี่ปุ่นค่ะชื่อฮิราเตะยูรินานะคะ
อ่า
<laughs> เป็นอดีต member ของเคียกิสกะ46นะคะเรื่องหนูชอบมากหนูแบบหนูคิดว่าสักวันหนูต้องเป็นแบบเขาให้ได้ค่ะ
อ่า
ของแนวค่ะรู้จักเหมือนรู้จักไอดอลครั้งแรกเพราะว่า Music BNK
อ่
อืม
ค่ะใช่เป็นคน
ชอบเหมือน
า
แรกที่เราแบบว่ารู้จักแล้วก็แบบว่าติดตามอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะเป็น
กัน
inspiration ให้เราแบบ
inspire อืม
มาทางนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้รู้จักไอดอล
อืม อืมอืม
อ้าวอ่ะดูก่อนก็ได้ค่ะ ก็มาสายเคป๊อปเลยเกาหลีไทยอนค่ะ Girl Generation หนูชอบเขามากคือเขาร้องเพลงเพอแล้วเขาสวยแล้วก็หน้าเด็กด้วยอ่ะคือแบบ
<laughs>
ใช่ชอบ
อืม
เป็นไอดอลแบบว่าเอออยากทำได้แบบเขาบ้างรู้สึกแบบสวยอะแบบไม่รู้
จริงล่าสุดเขายังดูเด็กอยู่เลย
ใช่หนูแบบเฮ้ยเขากินอะไรอะแบบโอ้โห
เขาหยุดโตแล้วหรือเปล่า
จริงอ่ะของก้อย
งั้นของหนูขอยกทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเลยแล้วกันค่ะก็คือญี่ปุ่น้เห็นเป็นคุณมายุยุค่ะที่เป็น
โอ
อุ้ย
อดีต ค่ะก็อันนั้นก็คือเห็นเป็นแบบเขาเป็น center เพลงนึงแล้วไปเห็น MV ก็แบบอุ้ย
อืม
สวยมากดีมากอะไรอย่างงี้ก็เลยตกหลุมรักใช่แล้วก็
ตกหลุมรัก
อืม
ทางเกาหลีก็เป็นคุณชองฮาค่ะเพราะว่าแบบความสามารถแบบปังไม่ไหวแซ่บไม่ไหวค่ะแบบ
แซ่บเนาะชองฮาเออเปรี้ยว
สุดยอด
นับถือเป็นคุณแม่ค่ะ
คุณแม่
ครับอ่ะทีนี้อยากรู้ที่มาของชื่อ unit egao ว่าแบบเอ้ยมีที่มาที่ไปยังไง
เชิญเลยค่ะ
คือ egao ค่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะแปลว่ารอยยิ้มซึ่งเขาตั้งมาเพื่อให้แบบว่าถึงแม้ว่าเราจะเศร้าเราจะแพ้จากการแข่งขันจะหม่นหมองแค่ไหนแต่ว่าพวกเราก็ยังมีรอยยิ้มที่จะก้าวเดินต่อไปค่ะ
อืม ก็
อ่
ก็ประมาณนี้ใ
สู้ด้วยรอยยิ้มอะไร
า
ช่สู้ไปด้วยรอย
เงี้ย
ด้วยรอยยิ้ม
ยิ้มค่ะ
ใช่สู้ต่อไปด้วยรอยยิ้มค่ะ
ตอนที่รู้ว่าจะได้เดบิวต์กันเนี่ยโหยอยากรู้ความรู้สึกเป็นยังไงกันบ้าง
เราต้องบอกว่าเราโดนเซอร์ไพรส์ค่ะตอนแรก
ใช่ใช่ใช่
เหมือนแบบว่าเหมือนพอแข่งเสร็จปั๊บอะไรเงี้ยเหมือนคิดว่าเขาเอ้ยเทกลับบ้านกลับบ้านของหนูก็แบบเหมือนไล่
แยกย้าย
อืม
จากไล่กลับเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่เขาเงียบไปเลย
เขาเงียบไปเลยค่ะ แพ้พอแพ้ปุ๊บเขาก็เงียบไปเลยค่ะแล้วมันก็จะมีเซอร์ไพรส์ตอนที่เขาเรียกพวกเรามาบอกว่าเออเดี๋ยวมาดูสารคดีกันนะ
ใช่
อ่า
แล้วให้
อ่ะจริงเหรอ
ให้ตั๋วให้ตั๋วมา
บัตรมาค่ะให้ตั๋วมาแล้วก็เป็นชื่อเราอะไรเงี้ย
เป็นตั๋วหนังเนาะ
เออเหมือนตั๋วหนังแล้ว
ตัวหลัง Last Idol
สวย
ก็เข้าไปดูในโรงหนังด้วยค่ะแล้วก็เหมือนบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสารคดีซึ่งพวกเราทุกคนอ่ะเข้าใจว่าจะเป็นแบบเหมือนตอนที่
อืม ย้อนหลังอะไรอย่างเงี้
ย้อนหลัง
เกี่ยวกับตอนเราซ้อม
ย
ใช่ก็คือ
อ่า
ตอนเป็นผู้ท้าชิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่ปร
เหมือนเป็น footage ต่างๆที่เคยทำกั่นมา
ใช แต่ปรากฏก็คือพอมันขึ้นว่าตอนที่เราแข่งขันเสร็จปุ๊บมันดันขึ้นว่าอากิโมโตะซังเป็นคำพูดของเขาเขาบอกว่าเหมือนอยากให้โอกาสพวก
อากิโมโตะซังเนาะให้โอกาสอืม
ใช
เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
่
อุ้ยอุ้ยน่าจะดีใจกันมากเนาะเขาจะความรู้สึก
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ แบบโอ้โ
เพราะตอนแรกก็คือถอดใจกันแล้วใช่ไหมว่าจะไปทำอย่างอื่นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยว่า
ใช่แล้วทีมงานคือเนียนมากเลยค่ะทีมงานคือแบบ
อืม
เขียนรายงานส่งด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อแล้วอะ
คือจริงๆอ่ะ
เชื่อแล้วว่าแพ้
ของฝั่งญี่ปุ่นอ่ะเขาก็มีเป็นแบ่ง unit อย่างนี้เหมือนกันแต่ด้วยความที่ของไทยเศรษฐกิจมันแบบ
ใช่ใช่
ใช่
โควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะคิดว่าเอ้ยเขาอาจจะไม่มีหรอก
พี่เขาก็หลอกๆอ่ะอาจจะไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าหนูว่าหลอกถามเขาหลายครั้งมากก็แบบว่า
ใช
จะเก็บหนูไว้ไหมคะจะแบบหนูไว้ไหมไม่งั้นหนูจะไปออดิชั่นที่อื่นแล้วนะอะไรอย่างงี้เขาก็แบบ
่
หลอกหลอน
นี่ไงเขารอเตรียมเซอร์ไพรส์พวกหนูอยู่ไงเขาเลยยังไม่บอกใช่ไหมล่ะ
ไม่มีตังค์ทำแล้ว
เขาไม่ยอมบอก
เออ โอ้ยดีใจด้วยมากๆเลยครับทีนี้มาพูดถึงเพลงกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับนามิดะโนะคาเมนเพลงนี้เนี่ยพูดถึงอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มองเผินๆมันก็จะเหมือนเพลงเศร้าเพลงอกหักทั่วไปอะ
อืม
อืมที่แบบ
ค่ะเหมือนเพลงความรักแหละ
แฟนไปเลือกคนอื่นหรือคนรักไปเลือกคน่
ใช
ใช
อื่นแต่ว่ามันก็เปรียบเหมือนแบบกรรมการไปเลือกคนอื่นไม่ได้เลือกเรา
่ ใช่มันก็สืบเนื่อง่มาจากรายการค่ะ
ใช
พอจบปุ๊บใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนเพลงที่ถ่ายทอดเรื่องราวของพวกเราว่าแบบพวกเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นความรู้สึกของคนที่แพ้แล้วก็ไม่ได้ถูกเลือกอะค่ะซึ่งมันจะเปรียบเปรยกับเหมือนกับความรัก
ใช่ อืม
ความรัก
อะค่ะ
อือ
ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้เลือกเราอะไรอย่างเงี้ย
หือ ใช
ใช่ค่ะแต่จริงๆก็คือกรรมการในรายการนี่แหละ
่ ใช่แบบนี้ละคนนั้นเหรอคะ
โอ้ยถ้าแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เดบิวต์นะเออ
ใช่
ก็ขอบคุณกรรมการที่ไม่เลือกเราในวันนั้น
ดีใจมากที่ได้อยู่
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณสำหรับเพลงดี
สวย
ทีนี้อยากรู้ว่าก่อนที่จะมาเป็นเพลงนี้เนี่ยมีแบบกระบวนการการทำงานยังไงกันบ้างครับ
ๆค่ะ จริงๆมันเป็นเพลงจากญี่ปุ่นค่ะ
ใช่
เป็นรุ่นพี่ของวงของ unit กูเทียที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะแล้วก็
อืม
อืม
นำมาแปลเป็นเพลงไทย
เป็นไทย
ใช่
ใช่ค่ะแปลงทั้งหมดแล้วก็มีแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
ใช่
ท่าเต้นแล้วก็
ค่ะ
ชุด
ชุดนี่คือเปลี่ยนหมดเลยค่ะ
เปลี่ยนหมดเลยยกเครื่องใหม่หมด
unit นี่ unit อื่นจะคล้ายๆใช่ไหมแต่ว่า unit
ใช่
ใช่
เรา
ใช้ของเดิม
ยกเซต
ซึ่งระยะเวลานี้ก็ประมาณ1เดือนค่ะก่อนเดบิวต์อะไรเงี้ยค่ะเหมือนพวกเขาแบบเรียกพวกเรารวมตัวกันก่อนว่าอ่ะเนี่ยจะได้เพลงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ลองไปฟังดูประมาณ1เดือนแล้วก็พวกเราก็อยู่ด้วยกันประมาณเดือนหนึ่งค่ะก่อนจะเดบิวต์
ค่ะ
โอเคทีนี้พูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่า
โอ้โห
รู้สึกโอ
โอ้โห
้
มิวสิกวิดีโอบอกว่าเดือดมากเลยค่ะ
ใช่เพิ่งปล่อยไป
คือ
เออเขาบอกมีคนชมเยอะมากเลยนะอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยการทำงานตอนถ่าย
คือมัน
MV เป็นยังไงกันบ้างครับ
เหนื่อยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเขารู้
เหนื่อยนะคะ
อ๋อยังค่ะอ๋อก็จริงๆทรมานอยู่นะคะเพราะว่า
หมดเดี๋ยวเขารู้หมดเดี๋ยวเขารู้หมด อ๋อ
ผู้กำกับตอนแรกอะผู้กำกับแทบไม่ได้บีบอะไรเราเลยใช่ป่ะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะเขาแต่เขาบีบมาคำหนึ่งพี่แนวจำได้ขึ้นใจ
แบบ
ใช่
อ่ะแนว
เลยค่ะ
จำได้ขึ้นใจมากเขาบอกว่าคอนเซปต์ MV ก็คือคนแพ้ไม่มีสิทธิ์ขึ้นเวทีอะไรแบบเนี้ยใช่
ซึ่ง
จุก
ไม่ได้ขึ้น
จุก
จุก
จริงๆด้วย
มาก
ไม่ได้ขึ้นจริงคนนี้ขึ้น
ไม่ได้ขึ้นจริง
เต้นอยู่ข้างหลัง
คนนี้ขึ้นก็จะเป็นเราอีกคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากไว้อยู่
ใช่ใช่
ใช
ก็คือจะแบบไม่
ค่ะ
่
ได้เห็นหน้าเราที่ขึ้นเวทีจริงๆจะเป็น
อืม
ใช่
เราที่เต้นอยู่หน้าเวทีหรือหลังเวทีอะไรอย่างนี้ซะมากกว่า
อืมเหมือนอยู่ในห้องเก็บของ
ใน MV
อืม
ใช
มากกว่า
คือเหนื่อยแต่ก็เหนื่อยแหละแต่ก็สนุกแหละ
่
เหนื่อย
เออสนุก
เนาะเออมันก็เหนื่อยแล้ว
ใช่ค่ะก็เป็น
สนุก
ก็สนุก
ค่ะ
ประสบการณ์ที่ดีมาก
ประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ได้เลยครับที่หลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างไหมครับ
ให้ทักไหม
ก็ไฮทัช
ใกล้สุดเลยตอนนี้
อ่า ใกล้สุดวันเสาร์นี้ค่ะ จะมีฟรี high touch
ให้ชาร์จ
ใช
ใช่ไหม่
ก็
ที่ยูเนียนมอลล์
ใช่ก็งาน
ใช่ค่ะ
มาแปะมือกัน
จริงๆเริ่มตั้งแต่ตอนเที่ยงก็มีบูธขายของก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะมีโชว์ของพวกเราแล้วก็เป็นจับมือเป็น4กรุ๊ปที่
ใช่
เป็น
แรนดอม
random member เพราะงั้นก็ต้องอยู่กันยาวๆค่ะ
ใช่
แล้วก็จบด้วย
ท้ายงานมีรัดไอด้วย
อ่
ท้ายงานมี
อ่าใช่ใช่
า
จบด้วยรัฐไอโยชิคุเพลงสุดมันของพวกเราก็
รัดไอ
ใช่
มาเฮฮากันได้ค่ะ
ใช่
แล้วก็งานสุดยอดของเรา
วันอาทิตย์
ขายเลยลูก
สำคัญสำคัญของเรา
ขายเต็มที่มีอะไรขายมาเลยตอนนี้
งานจับมือ
มือ
จับมือ
ซีดียังพีได้อยู่นะคะซีดียังพีได้อยู่นะคะถึงวัน
พีได้
ใช่
ที่ 18 กุมภา
จับมือกันค่ะ
ก็
แต่ว่าหน้างานไม่มีซีดีขายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบพีนะ
ใช่ ใช่ในซีดีก็จะมีบัตรจับมือของพวกเรานะคะ
มีเป็น ticket
ใช่ ticket ใช่ค่ะให้มาเจอกัน
อะไรนะ สำคัญมากแล้วก็วันไหนนะ
สำคัญจริง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
มีเจเทน
วันอาทิตย์มีเจเทนใช่ไหมใช่
ๆใช่
ใช่ตอนช่วง4
ค่ะ
โมงถึง5 โมง
ใช่ค่ะ4 โมงถึง 5 โมง
ก็มาร่วมมันกันได้
ใช่มาร่วมมันกันได้มาเจอพวกเราได้
โอ้โหกิจกรรมเขาแน่นเหมือนกันเนาะ
แน่นค่ะช่วงนี้
แน่น
ช่วง
เริ่ม
มาก
นี้
ห่างหายไปนาน
ชุดแน่นเลย
ห่างหายไปนาน
ดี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 
โอ้ อันนี้แน่นจริง
ทีนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนในฐานะที่โหยเราเป็นแบบไอดอลเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้ฝากถึงแบบว่าน้องๆที่แบบเฮ้ยมีความฝันเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ คนที่มีความฝันนะคะขอให้อยากให้ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจแบบเชื่อมั่นในตัวเองคิดว่าตัวเองต้องทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามอย่าคิดลบกับตัวเองพยายามให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆเชื่อว่าตัวเองจะทำได้แล้วสักวันมันจะทำได้จริงๆค่ะ
เย
ซึ่งพวกเราอ่ะไม่เคยยอมแพ้
้
ใช
เลยถึงแม้ว่าเราจะแพ้มาแล้วแต่เราก็จะไม่แพ้ให้ตัวเองอีกต่อไปใช่ไหม
่ ใช่ ใช่ เมื่อมีความฝันก็ ต้องคิดไว้ก่อนว่าแบบลองทำดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
อย่าเพิ่งแบบไปยอมแพ้มันเลยนะเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ลองทำดูก่อน
ค่ะ
แล้วอย่างพวกเราอ่ะที่ได้รับโอกาสแล้วหรือไม่ว่าใครๆก็ที่ได้รับโอกาสแล้วเนาะก็ อย่ายอมแพ้กับโอกาสเนาะบางทีเราแบบชะล่าใจหรืออะไรไม่เห็นค่าในโอกาสอะเราอาจจะพลาดไปแล้วมันอาจจะไม่กลับมาอีกเลยนะคะ
อืม ใช่ อืมเหมือนเพลงของพวกเราเลยเนาะ
ค่ะ
มีดาบนะคะ
อ่า
เลย
อย่าลืมไปฟังนะคะ
เราพลาดโอกาสในรายการ
ดีมากอ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับอยากให้ฝากผลงานแล้วก็อยากให้ทิ้งท้ายด้วยอยากให้ร้องท่อนฮุก
ค่ะ
อืม
อ่า
ให้เราฟังกันสักนิดหนึ่ง
อืม ก็ผลงานล่าสุดของพวกเรานะคะซิงเกิลแรกของ unit egao นะคะชื่อเพลงหน้ากากน้ำตานะคะตอนนี้มี MV ใน YouTube ค่ะแล้วก็มีเพลง่ปล่อยลงในสตรีมมิ่งค่ะ
ใช
แล้วก็ในอย่างเช่นอะไรนะ JOOX
อ่
You
Apple
า
Apple Music
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Spotify
Spotify ค่ะ
Spotify
ก็เดี๋ยวร้องเพลงไหม
อ่าได้ค่ะมา
เอาเลย
โอเค
สุดสุด
5 6 7 ไปน้ำตาที่เธอเห็นคือหน้ากากนั้นแค่เพียงหยาดฝนที่ซัดสาดก็แค่เงาสะท้อนฉันไม่ได้ร่ำร้องอะไรน้ำแต่มันแค่ภาพที่ลวงตาไม่ต้องมาพร่ำเพ้อกับรักเก่าแค่ร่องรอยความจำไม่ต้องทำว่าเสียใจอยากจะไป
ก็แค่ไป
ไม่ได้ใจ
ไม่ได้โกรธ
เธอไม่ต้องโทษตัวเอง
คนอย่างฉั
ไม่เป็นไ
ไม่ต้อง
น
ร
กลัว
ฉันเข้าใจ
ขอยืนมองฟ้าที่ตรงนี้ลำพังไม่มีทางจะไปอะไรคนอย่างเธอ
เย้ สุดยอดมากเลยวันนี้ขอบคุณน้องๆ egao มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวทางคลื่น Mellow ของเราเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้บ่อยๆเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> เอาล่ะวันนี้
สามครั้งหลังอาหาร
ได้เลย